ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง สิริณัช Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ เอ่อ เราจะมารีวิวการประกอบหลอดดูดน้ำนะคะ ในขวดนี่ค่ะ สองลิตรกันค่ะ ซึ่งใน เอ่อ เวลาเราสั่งของมานะคะ ใน ใน ในขวดนะคะ มันจะมีอุปกรณ์ทั้งหลายส่งมาให้รวมกันอยู่ในนี้ ขั้นแรกเพื่อนๆต้องตรวจสอบดูให้ก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่ได้มาครบหรือไม่ครบนะคะ เพราะว่าถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเนี่ย ขวดน้ำจะไม่เป็นขวดน้ำเลยค่ะ ซึ่งใน เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในขวดน้ำสองลิตรเนี่ยค่ะ หนึ่งชุดอะไรมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นี่ค่ะ ตัวโถน้ำค่ะ ฝานะคะ แล้วอุปกรณ์ที่สำคัญที่จะต้องมีที่สุดในขวดน้ำสองลิตร นี่ค่ะ จะขาดไปได้ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ หลอด เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า เวลาเราเปิดมาเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์มาให้เราทั้งหมดสามชิ้น นี่ นี่ จะมีชิ้นเล็กๆสองชิ้น แล้วก็ชิ้นยาวๆหนึ่งชิ้น อันเนี้ยเป็นตัวหลอดนะคะ ที่เอาไว้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่า อ้าว แล้วเราจะดูดน้ำได้ยังไง นี่ค่ะ นี่ วิธีการและอะไรที่สำคัญคือตรงนี้ค่ะ นี่ จะมีอะไรนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะคะ ส่วนเนี้ยเขาเอาไว้ด้านบน เอาไว้ดูดด้านบนค่ะ วิธีใส่ก็ไม่ยากเลยนี่ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนำหลอดยาวนะคะ ใส่อันนี้กับตัวนี้หนึ่งอัน เสียบเข้าช่องนี้ค่ะ นี่ นี่ เอาไว้ดูดด้านบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่จะขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ค่ะ มันจะเป็น เอ่อ หลอดยางนิ่มๆนะคะ เพื่อนๆเอาเวลาใส่ไว้ใน ใน ในขวดนะคะ มันจะเด้ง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  วิธีประกอบก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่นำอีกด้านหนึ่งของตัวหลอดยาว มาสุบ เขาเรียกว่ามาเสียบ มาสุบภาษาชาวบ้านเลยค่ะ มาเสียบใส่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ขวด เอ่อ ได้หลอดนะคะ สำหรับขวดน้ำสองลิตรแล้ว วิธีการใช้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เพื่อนๆ ใส่ในนี้ค่ะ นี่ แล้วเขาจะเด้งเด้งเด้งนี้เห็นไหมคะ เพราะว่าตัวลูกยางอยู่ด้านล่างค่ะ หลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาตัวฝาเนี่ยมาครอบ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตัวฝาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไว้ปิดอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่วิปิดกดเปิด นี่มันสามารถล็อกได้ นี่ค่ะ ถ้าอย่างนี้เด้งขึ้นมาปุ๊บปิดปุ๊บกดดันขึ้นข้างบนล็อกค่ะ เปิดไม่ได้น้ำไม่หกด้วย นี่ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ค่ะ นี่ เวลาใส่นี่หมุน อย่างนี้ค่ะ และเดี๋ยวเวลาเราปิดเห็นไหมคะ นี่มันจะล็อกอย่างนี้ค่ะ นี่ แล้วถ้าเพื่อนๆกลัวว่าลูกๆทำน้ำหกนี่เลยค่ะ กดปุ๊บล็อก กดไม่ได้น้ำไม่หกแน่นอนค่ะ ก็ยังไงฝาก กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเห็นคลิป ก็ยังไงฝากช่อง สิริณัช Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามี อุปกรณ์อะไรหรือว่า เป็นพวกขวดน้ำหรือว่าเป็นพวกปิ่นโตอะไรที่เพื่อนๆคนไหนอยากทราบ อยากรู้วิธีการประกอบหรือว่ายังไง ทักเข้ามาถามได้นะคะ และเดี๋ยวถ้าเกิดเราสั่งมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกที ถ้ายังไงรบกวนฝากติดตามช่อง สิริณัช Channel ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย